ไอสัตว์แล้วคนในร้านเขาเป็นพ่อเป็นแม่มึง
ไอ้เหี้ยเพื่อที่จะได้ลืมเขาไปใครวะ ครับผมว่าง่ายครับพี่ชายถึงแล้วเหรอผมอยู่ในใจพี่เสมอแล้วครับกูยังมีชีวิตอยู่ผมอยู่บ้านพี่นั่งไลฟ์อยู่พี่บอกตีหนึ่งไม่ใช่เหรอใช่พี่อยู่ในไลฟ์ผมอยู่เนี่ยเปิดโฟนนี่ไงเนี่ยพี่อยู่ในไลฟ์
ไอ้โดไม่ขี้ไอ้เหี้ยไม่คนอื่นไปสู้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนแบน
แบนไปเลยไอ้โดไม่ชอบองค์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพูดส้นตีนมากนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ไลฟ์อยู่เห็นปะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เดี๋ยวโดนแบนยี่พูดอะไรหยาบคายกด55กันใหญ่เลยเนี่ยสะใจขอให้ทุกคนพี่ชายผมโทรมาครับเฮ้ยโอ้โหก็พูดแบบให้ผมดูเป็นคนดีหน่อย
เอางี้ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน
คือชั่วโมงไหนไลฟ์อยู่
ไอสัตว์แล้วคนในร้านเขาเป็นพ่อเป็นแม่มึง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นะ
เขาผู้ติดตามตัวยงไงผมต้องไลฟ์ให้เขาดิ
เขาดีสัตว์เขาแดกเหล้าไอ้เหี้ย
เอ้า
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่มึงไปไล่เขาดูทำไมไอ้เหี้ย
ทุกคนฮะฟังไว้นะฮะนี่คือคนที่นั่นแหละตามสันดานเลยฮะ
ไปกี่โมงไปกี่โมง
ก็ตีหนึ่งอะพี่ตีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
โอเคเจอกันตีหนึ่งนั้น
ฝากบอกคนในไลฟ์หน่อยละ
โอเคใครบอกว่าถ้าใครผู้หญิงคนไหนโสดๆแล้วคืนนี้มีอารมณ์ทางเพศจะเจอกับผมที่ อาร์โตนะครับตีหนึ่งนะแล้วเจอกัน
หยุดหยุด เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละเชี่ยมากกูจะโดนไหมเนี่ยโคตรเชี่ยเลยกูจะบ้าว่ะแป๊บนึง
ตอนนี้